สวัสดีครับกลับมากับผมต้นน้ำคุยแล้วนะคะวันนี้อยู่กับเกม ALPACA WORLD
แล้วผมก็อ่านชื่อให้คุณต้นน้ำนะครับ
ใช่ไงครับผม
อ่านชื่ออาปากาโว
พูดภาษาอังกฤษเป็นนะคะอย่าคิดว่าผมไม่พูดไม่เป็นนะคะแต่ผมก็แค่
อ่านไม่เป็น
แต่อ่านไม่ค่อยคล่อง
อ่านไม่เป็น
ไม่ค่อยคล่องครับ
ไม่อ่านไม่เป็น
มั่วครับ โอเค
<laughs> เป็นเด็กมั่วอย่างนี้เลยครับ
พอดีผมมีข่าวร้ายมาบอกนะครับเครื่องผมน่ะ พอดีว่า Minecraft มันเล่นไม่ได้ cast เกมก็ไม่ได้ผมก็เลยต้อง reboot เครื่องใหม่พอ reboot เครื่องใหม่เสร็จผมก็เข้าไปในดูใน YouTube เสร็จปุ๊บช่องผมหาย ผมเลยต้องสร้างช่องใหม่ครับ
โอ้โคตร
เป็น Minecraft Gamer
มา
งั้นคนเราไม่ต้องเสียเวลาแล้วนะครับไปดูกันเลย
ยายผมจะพูด
มา
พูด หมด <laughs> ผมขอไปหายายก่อนนะครับ
ไปหา ผมงง ว่ามีหมวกด้วย เล่นยังไงล่ะเนี่ย งงจังงงจัง งงจังเล่นยังไงล่ะเนี่ย เอ้าตกน้ำ เป็นเนี่ย
เล่นอย่างนี้ อย่างนี้ตามผมมา ตามผมมาผมจะสอนให้ ผมสอนให้เอาแม่
เกมนี้เป็นเกมอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยช่วยอธิบายให้หน่อยครับ
เกมนี้เป็นเกมแนว
ช่วยอธิบายการเล่นให้หน่อยครับ คุณเจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ก็เข้าไปใน KUY
เข้าแล้ว
แล้ว ก็ปล่อยมันตามใจ ใช่แค่เนี้ย
ไม่ไฟ
เพราะมันทำได้แค่เนี้ย ผมพูดจริงๆเลย จริงผมพูดจริงๆนะ
เราควรจะเอาอะไรในชีวิตดี ไม่เชื่อ ไว้ทำอะไร จับอวกาศก็ไม่ได้ ไปเล่นที่นี่ดีกว่า วิ่ง ลงน้ำอีกขึ้นเขาอีก โอเค ไปแล้วเข้าใจวิธีการเล่นละ อาจจะ เราจะกลับทำไมล่ะเนี่ย โอเคเดินไปเลย
เดินไปเร็วอัปปากาเดินช้ามากเลย เยปิวอัปปากาโดนฆ่าทิ้ง
ถึงเวลาต่อสู้แล้วสินะ
อัปปากา
ฆ่ามันเลย จับมันเลยโปเกมอนเขาจะจับเจ้า นี่ฆ่าไม่ได้แล้วล่ะ
เย้ มึงตาย
ชื่อว่าอะไรดีอะ
ตัวผู้ด้วยตัวเมียขอให้เป็นตัวเมียขอให้เป็นตัวเมีย
คูด
Very good ทำไมไม่ชื่อว่า ไม่ชื่อนี้อะ PON ไม่พูด
PON แล้วอะไร
PON แล้วอะไรต่อ
อะ
ไม่ยอมพ่นไฟใส่มันอ่ะ
ทางตัน
ลงน้ำไปเลย
ลง ไฟบอล เฮ้ยอ่ะ อาจจะเจออีกแล้วอ่ะ ไปสิ
ทำไมคุณได้ คุณเดินไปได้แค่นี้จริงๆเหรอ
ไม่ เขียวยังกาขี้ เอ้า
ขี้มันไม่ได้สีเขียว
ขี้สีเขียว
ขี้สีน้ำตาล
ขี้สีเขียว
ขี้สีน้ำตาล
ขี้สีเหลือง
ขี้สี
ยังไงขี้
<laughs> ไม่น่าใช่โอ้ ตบทีเดียวตาย
โอเคเดินไปต่อเดินไปต่อ อีกแล้ว
อุนจิ
What the หมดกับกู ถึงเวลาตายของแกแล้ว
หมากัด หมีกัดหมา
หมา หมีกัดหาเฟ้ย
หมีกัดหมา
หมากัด
หมีกัดหมา หมากัดหมี หมากัดหมี
หมีกัดหาหมากัด โอเคเดี๋ยวเวลากลับของผมแล้วกลับแป๊บ
หมีกัดอุนจิ
งั้นวันนี้พวกเราขอจบคลิปแค่นี้ครับ อาจไม่มีอะไรแต่ก็ขอโทษด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
ขอบคุณครับ
กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่
จะได้ Subscribe ก่อนใคร แต่มันก็คงออก
<laughs>
ไอ้บ้า